สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พี่อุ๊จะมาวาดแพนเค้กนะคะ เป็นรูปเลมอนนะคะ น้องๆเคยสงสัยไหมคะว่า เลมอนกับมะนาวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ เลมอนหรือว่า แอล ไอ เอ็ม อี หรือว่า lime นะคะ มันก็คือตัวเดียวกันนั่นเอง เคยน้องๆเคยเห็นไหมคะ ไอตัวผลที่เป็นมะนาวสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเลมอนนะคะ จริงๆแล้วเลมอนเนี่ยคือจัดเป็นผลไม้นะคะ ที่อยู่ในตระกูลส้ม แล้วก็มีลักษณะต้นเป็นพุ่มนะคะ ปลายยอดมีหนามแหลมนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับมะนาวเลยแหละ มีรสค่อนข้างจะเปรี้ยวเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามะนาวเนี่ยก็จะเปรี้ยวมากกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ ก็มีวิตามินซี มีฟลาโวนอยด์ มีสารต้านอนุมูลอิสระอะไรใกล้เคียงกันเลยนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับความชื่นชอบในการที่จะนำไปปรุงรสหรือว่ารับประทานอาหารแบบไหนนะคะ ถ้าคนต่างชาติเนี่ยเขาก็มักจะใช้เลมอนมากกว่านะคะ เพราะว่าแต่ว่าคนไทยเนี่ยเราก็จะรู้จักกันเกี่ยวกับมะนาวเนี่ยมากกว่า ผลกลมๆสีเขียวนะคะ รสชาติเปรี้ยวก็คือมะนาว น้องๆอาจจะเห็นมะนาวเนี่ยเยอะกว่า ซึ่งมะนาวเนี่ยจะมีรสขมกว่าเลมอนเล็กน้อยนะคะ เลมอนเนี่ยจะมีรสหวานกว่านะคะ ซึ่งการรับรู้รสตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้พี่อุ๊ก็วาดรูปเลมอนนะคะ หรือมะนาวฝรั่ง มะนาวเหลือง มะนาวลูกสีเหลืองนั่นเองนะคะ ให้น้องๆดูนะคะ แต่ว่าของจริงเนี่ยไม่มีลูกตาแบบนี้นะ อันนี้คือเป็นการ์ตูนนะคะ วาดไม่ยากนะตัวนี้ ผลไม้ชนิดนี้พี่อุ๊คิดว่าน้องๆเนี่ยสามารถจะไปวาดตามได้นะคะ นี่ก็วาดเสร็จแล้วก็เปิดเตาแพนเค้กให้ร้อนขึ้น แล้วก็ระบายแป้งแพนเค้กทับลงไปนะคะ อันนี้ก็เอามาทำเป็นขนมเค้กก็อร่อยนะ พี่อุ๊เคยทานเค้กเลมอนเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ แต่อันนี้เป็นแพนเค้กนะ ก็ออกหวานนุ่มเนาะ ไม่มีรสเปรี้ยวนะคะ วาดเสร็จแล้วแป้งสุกแล้วก็กลับด้านกันนะคะ อ่า เดี๋ยวกลับด้านมาดู ง่าฮ่า น่ารักสีสดใสมาก อันนี้อร่อยนะคะ เดี๋ยวพี่อุ๊ขอไปรับประทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ